เมื่อโลกแห่งนี้มีการทดลองแปลกๆ จนได้มีตัวประหลาดตัวหนึ่งที่หลุดออกมาจากการทดลอง และมันก็เป็นชนิดปรสิตที่ต้องการขยายเผ่าพันธุ์ของพวกมันแบบไม่จบไม่สิ้น พวกมันได้ขยายเผ่าพันธุ์ของพวกมันด้วยการทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆติดเชื้อ และสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็จะแพร่พันธุ์ของพวกมันไปเรื่อยๆ จนกว่าโลกนี้จะหาไม่ และเต็มไปด้วยเผ่าพันธุ์ของพวกมัน และวันนี้เราก็อยู่กับ Add-On ที่มีชื่อว่า Parasite Paradise นั่นเองครับ โอเคครับ มาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่านะครับ ตัวของ Parasite Paradise นะครับ ก็คนทำก็คือคนนี้นะครับ Daily Craft นะ ก็นี่นะช่อง YouTube เขาก็มีนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะฮะ นี่นะครับ ตัวของปรสิตของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะ อันแรกจะเป็นปลานะครับ ก็เกิดได้ในมหาสมุทรนะครับ อันนี้คือตัวสำคัญเลยนะครับ ตัวหลักก็คือตัวของ Parasite หรือว่าตัวปรสิตนะครับ เขาจะ spawn โดยธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตัวปลาด้วยนะ ลืมบอกไปว่า spawn ตามธรรมชาตินะครับ ทั่วโลกนะ ก็เขาจะไปทำให้สัตว์อื่นๆ หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ติดเชื้อนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของวัวติดเชื้อนะครับ อันนี้จะเป็นแกะติดเชื้อนะครับ อันนี้เป็นไก่ติดเชื้อนะครับ เขาบอกว่าไก่เนี่ยจะวิ่งไวขึ้นนะครับ แล้วก็หมูติดเชื้อ อันนี้เป็น creeper ติดเชื้อนะครับ ตัวนี้เป็นผีจมน้ำนะครับ ติดเชื้อด้วยนะครับ อันนี้เป็นเจ้าแมวนะครับ ก็เขาบอกว่าสามารถ tame ได้นะครับ โดยใช้ตัวของเนื้อเน่านะ ตัวหมาด้วยนะครับ หมาติดเชื้อก็ใช้เนื้อเน่าเหมือนกันนะ ปลาหมึกเออปลาหมึกติดเชื้อนะครับ คิดว่าน่าจะโหดขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ซอมบี้ อันนี้เป็น Enderman นะครับ Villager นะครับที่ติดเชื้อนะ เขาก็จะสามารถ trade ของได้ด้วยนะครับ ก็เรา trade ทำไมนะครับ เขาจะ trade เพื่อแลกกับตัวของ trade เพื่อแลกกับตัวของ spawn boss นะครับ นี่นะ ไข่สามอันนะฮะ แล้วก็ infect human หรือว่าคนที่ติดเชื้อนะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อติดเชื้อนะครับ หรือว่าฆ่า player หรือว่าผู้เล่นนะครับ ก็จะกลายเป็นเจ้าตัวนี้แหละ แต่ว่าเขาจะนี่นะครับ เขาบอกไว้ชัดเจนนะว่า แต่จะอ่อนแอเมื่อเจอไฟนะครับนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นบอสนะ บอสก็จะเป็น Warden นะครับนี่นะ เขาบอกว่าระยะโจมตีของ Warden เนี่ยกว้างมากๆนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Wither ติดเชื้อนะครับ โคตรโหดโคตรอันตรายนะฮะเขาบอกว่าถ้าตัวของ Wither เนี่ยไปสัมผัสกับตัวอะไรนะครับ เขาก็จะทำให้ตัวนั้นแหละกลายเป็นว่าติดเชื้อไปด้วยนะครับ และบอสตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือบอส Ender Dragon นะครับ มีแขนมีขานะฮะเหมือนจะไม่บินแล้วนะครับ โอเคครับเราก็มาที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็เช่นเคยลิงก์นี้อีกแล้วนะครับ อาจจะต้อง <laughs> รอหนึ่งชั่วโมงกันอีกแล้ว รอนานเกินนะครับ โอเค แล้วก็กด interested แล้วก็ learn more นะครับ ก็อยู่หน้านี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ โอเคครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด continue ไปเลยนะ แล้วก็ อืม เหมือนเดิมนะครับ รอหนึ่งชั่วโมง <laughs> จะบ้านะครับนะครับ ก็ถ้ารอหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมรอไม่ไหวนะครับ ก็ ไม่รู้อ่ะ ผมกดเรากดโฆษณาไปแล้วเนาะดูโฆษณาไปแล้วไม่รู้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะได้ส่วนแบ่งกันหรือยังนะครับนะจากแอปนะครับ ผมจะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดหน้านี้ไว้จนกว่าจะ กดเข้าไปรับได้แล้วกันนะครับ แต่ในระหว่างนั้นผมจะ มาดาวน์โหลดใน Android แล้วกันนะครับ ก็ทำให้ทุกคนดูด้วยแล้วกันนะครับใน Android นะ จะได้เข้าใจง่ายเนาะในคอมกับ iOS ผมคิดว่าน่าจะลงง่ายสุดแล้วมั้งนะฮะที่มีปัญหาสุดก็คือ Android นะครับ โอเค แอปที่ใช้นะครับก็ เอ็ม ซี พี อี ดี แอล เลยง่ายสุดนะครับในการลงตัวของ Add-on นะ แล้วก็เราก็เอาชื่อไปพิมพ์ไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะ แล้วเราก็ดูนะครับว่าเฮ้ยดาวน์โหลดอันไหนนะครับก็เหมือนจะอันไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนไฟล์จะเหมือนกันนะครับ โอเค กดดาวน์โหลดนะ ปกตินะครับ ดาวน์โหลดก็จะมีขึ้นให้ดูโฆษณานะครับ ก็ดูไปก่อนนะนะครับ แล้วก็จะโหลดได้สามไฟล์นั่นเองนะ ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ ก็แค่นี้เลย แล้วก็กด Minecraft แค่นั้นเลยครับ ก็ จะเปิด Minecraft ให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะ นี่ติดตั้งมาแล้ว นี่นะพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้ามาสร้างโลกนะครับ นี่นะก็มาที่ Behavior Pack นะครับ อันนี้สำคัญนะ นะครับ ก็มา Active ตัวของ Parasite Paradise ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่ Resource Pack นะครับ จากนั้นก็มา Active ตรงนี้ด้วยนะ นี่นะครับ ให้มีขึ้นตรงนี้นะครับ Resource Pack แล้วก็ Behavior Pack นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Experiment นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้เปิดด้วยนะ แต่ไม่ไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเปิดทั้งหมดเลยแล้วกันนะ แค่นี้นะครับ ก็กดสร้างโลกได้เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า พอเกิดมาผมไม่เคยเจอเจ้าตัวของ ปรสิตเลยสักตัวนะครับ ในน้ำก็เช่นกันนะ ผมก็ไม่เจอเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเสกได้ไหมมันเสกได้นะครับ อาจจะต้องแบบ ไปเซตฉากนิดนึง อันนี้คือตัวปลาเนาะ อันนี้จะเป็นตัวพาราไซต์นะครับ นี่นะ กัดหมาทีนึงก็จะกลายร่างนะครับ นี่นะครับ นี่ไปกัดหมูหมูก็จะกลายร่างนะฮะ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขามีบั๊กหรือเปล่านะ นะครับ นี่พอ ไปกัดตัวของซอมบี้ใต้น้ำนะครับ ซอมบี้ก็จะกลายเป็น ติดเชื้อแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ แมวก็กินได้นะ นี่นะครับ ได้แล้วอีกหนึ่งตัว เอาล่ะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Parasite Paradise นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง Add-on นะครับที่น่าสนใจมากๆนะ ผมคิดว่ามันสามารถเอาไปทำเป็นโปรเจกต์ หนึ่งร้อย วันได้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ